หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเมื่อวานนี้ ผม ได้รับการติดต่อจากนายอารามบอย เจริญพรอรไม้ว่าพี่ยุทธพี่ยุทธช่วยไปที่กันตนาเพราะจะไปอัดรายการ Today Show ของอาต๋อยไตรภพลิมประพัฒน์ มีอะไรเหรอ สุดท้าย
ค่ะ
ล่อหลอกให้พี่ไปออกรายการเพื่อจะโปรโมท งานแคคตัส
<laughs> ค่ะ
ซึ่งจะจัดใหญ่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้
ใช่ที่เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัลพลาซ่าชั้นห้า
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อ่าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแต่จริงๆ เขาเอาน้องกวาง เอาน้องกวางมานั่งสนทนาปราศัยกัน แล้วถึงเวลา คือเจ้าตัวนี่แหละเป็นต้นคิด จะขอเขาแต่งงานน่ะ
อืม <laughs>
ถึงเวลา อัดกันยากลำบากเหลือเกินเพราะไม่ยอมพูดสักที จนกระทั่งอาต๋อยไตรภพบอกเอายังไงล่ะเอายังไง
อ๋อ
ไม่ยอมพูด
ก็คือดึงเวลากันอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอคะ
คือตัวเองเป็นคนริเริ่มแต่ไม่พูด ไม่ทำ กว่าจะได้ช็อตนี้มาเนี่ยนะท่านผู้ชมดูเถอะ
สัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับกวางคนเดียวเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะ ฝ่าฟันไปด้วยกัน
ไม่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 ใช่ พี่จะขออะไรกวางจะขออะไรเราขอทำอะไรกันจะขอทำอะไรกัน พี่เออ
อ๋อ อ่ะแต่งงานกันเนาะ
ครับ
โอเคครับ
เฮ้ยไม่ได้ลงไปกับพื้นลงไปเออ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  เอาพูดเด้พูดเด้
ไอ้พ่อก็ไม่ค่อยดีโอ้
เออโอ้บังหน้าอีกโอ้โหไม่รู้กล้องเลย
ขอบคุณตลอดระยะเวลาสิบปีที่ที่กวางอยู่เคียงข้างกันมาขอบคุณที่ที่ ให้โอกาสแม้แม้ว่าจะผิดพลาดสักกี่ครั้งแล้วก็ขอบคุณที่ตักเตือนกันก็จะสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวแล้วก็จะทำตามที่กวางฝันไว้จะพยายามทำให้ได้อย่างที่กวางต้องการนะครับแต่งงานกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วแต่งแต่งไหมเล่าแต่งตอบด้วยดิ
แต่งค่ะ
เออ
ขอบคุณตลอดระยะเวลาสิบปีที่ที่กวางอยู่เคียงข้างกันมาขอบคุณที่ที่ ให้โอกาสแม้แม้ว่าจะผิดพลาดสักกี่ครั้งแล้วก็ขอบคุณที่ตักเตือนกันก็จะสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวแล้วก็จะทำตามที่กวางฝันไว้จะพยายามทำให้ได้อย่างที่กวางต้องการนะครับแต่งงานกันนะครับ
อ่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งใช่ไหม นั่น
ค่ะ
ถ้าผู้ชมจะเห็นย้อนกลับไป ช็อตแรกอ่ะ จริงๆเนี่ยกวางน้ำตาไหลหนักแล้ว ขอตั้งแต่ตอนนั่ง
ค่ะอ๋อตอนที่นั่งคุยกันเรื่องแคคตัสเนี่ยเหรอคะ
ตอนที่นั่งคุยกันเพียงแต่ผมบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสักนิดนึง
อ่า
ตอนนั่ง
เนี่ยเหรอคะ
ใช่กวางเนี่ยไม่รู้นะ
น้องกวางคือเข้าใจว่าจะมาโปรโมทเรื่องงานแคคตัส
เพราะว่าเขาเป็นคนดูแลเรื่องบัญชี
ค่ะ
ไม่รู้ตัวนะ เอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยโปรดไปติดตามในรายการ Today Show ดีกว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้แหละท่านผู้ชมฮะ เนี่ยแล้วเวลาเนี่ยนะ
น้องกวางเลยร้องไห้เลยค่ะ
ตายแล้ว กดดันจากทุกภาคส่วน
คือ มีอย่างที่ไหน การขอผู้หญิงแต่งงานมองไปทางไตรภพ
พี่โก้เขินแน่เลย
มองไปทางผม
ประมาณว่าขอกำลังใจเปล่าคะ
ขอบคุณตลอด
ก็เลยต้องบอกให้อย่าอย่าอย่า แล้วถามว่าเมื่อไหร่ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ
ดูใน Today Show ผมยังไม่บอก หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ แสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวกลับมาฮะ
เขินตรงไหน
มาตรงมาตรงนี้มา
พี่เขินตรงไหนพี่ดูนี่นี่คือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่เขินตรงไหน
โรแมนติกขอช็อตอยากได้ช็อตอยากได้วางลุกขึ้นมา
เออ เออ เออ
เอาคืนไปก่อน
เออเอาคืนไปก่อนเออใช่เออนี่นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
ไม่เป็นไร
เออนี่นี่นี่